บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เป็นครั้งที่ แปดสิบห้า ของข้าพเจ้า นางสาววิยดา ขันสูงเนิน ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สาม บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิทรามาโน ทานิปารมีหิจทิสติ ยาวาชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตยัง ธัมมังจารามิโสถีนา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจกาวาเวสุอัตตลคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสาขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมานีทีเปลาเทจคาเมตลุวนาคาหเนเคหวทุมหิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลาทาลาวิสาเมยคันธปนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังอิเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังอิเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังอิเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปานมคาถา พุทธังนะเมรัตนาภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนาภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนาภูตสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมตริวัตถุ วิสัส วิเศษภูตังอัญโยยานยุตตคุณโยควัสสะปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยะถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสัมมสัมภเวนะโลเกกถาจิจาจิเรนจาปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทสัทธังวินยูหิปันทิตาชิเต วิญญูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปราภนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวชนะตายาสุวาสุตัมปิสมุ ปัสสตังมนาสิสุทธปสาททานังปุญญาธิกานามะสมุตตมะปุญญ ปุณณภูมังทุขาปมุจจนะโมขาสลานังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสชิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิ เลสามะละโสธนะ สิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคามณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ลัทธินทิวังขณเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตาสาจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทธรรมวินะ ยัมหิปมาณภูโตโลกุตตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโต สุปสาทกาโลบทที่แปด นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามาลาปะกะโทสามังวพุโทสุขโตวิมุตโตมาลสาปาสาวินโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสานาทันจะวินายกันจะตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยาตาสาสตุทัสสิเส ทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทาราสธารีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสาปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธัง สามาสีละทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตเสวเตนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนโมโอมาตายลทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังมะนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตุตยัสสะปินะโมการะปภาเวนะวิคาชันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะ สุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติปะขวันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนางสุตวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจยานุนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามาภราวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยปสาลิตังวาพาหังสัมมินเฉยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุละหัง สุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตเยวะอปราจิตสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุจุมกังสุสารถีวเนตานิคหิตวา อินทริยาราคันติปันถิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัตตมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถากตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวภอเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนาสิกโลถาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถโวจา สิโลกมนุกสามียถาภูมิตถาสิตาเยสิตาคิริคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตปมะกลุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานามา อมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหสังสถาอัตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสาภาพุตาอหุงตันจะสาพังอภิญญายาววคิตวานาจักุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหสาวายคาปุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาหิมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหสังยาคานังปยุรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตาลาโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทานา มามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรันจติสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังหตาลาโททักขิเนนวิรุฬหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสังจตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาอทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนาโรราชาชโนสาโพอาคูปัญจสิโคเจวติมภรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราจุภิโมธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตลัทธาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคะ ราเชส สหสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัจปตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนามรณะมะกังสุพุทัง ชิตาวชิรหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจาภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนิหิตวาภริงเสนังลาโหภัทมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณา วรุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนสเทเตทัตถากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรากิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานาคตานิปุราคิตาวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัตถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนา อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริทกาจโรชะจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยาลุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายาสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหโอทตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขานาสทามตาหาลคาชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒาชติมาคีลังโอคตินามานาสวังทะเขโมคาตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาปิติทติอุปปโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสตเสธาอิสราอาคูปเจกะ วสวัตติโนเตสัญจามัจจโต อาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสาเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสากันหสะ มันทิยังเอถาคันหัตถาพันธถาลาเคนะพันธมันตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกนหาเสนังอเปสยีปนินาตละมาหาจสลังกตวานาเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสาพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตมาลาเสนา อภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจาปุเพจากตปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิทิจาเอตามังคลมุตตมังพาหุสัจจันจาสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตามังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารสสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมาจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวชากัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุทีจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสตามนะ สามานานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตาโปจะพามจริยัญจะอริยสัจจานาทัสสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสาโลกธรรมเมหิจิตตังยสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตานิ เอตาติสานิกตวานะสัพพัทธามปราชิตาสัพพัทธาโสติงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวด รัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวาโหรังวาสักเขสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปีพุเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุขยังวิลคังอมตังปณิตัง ยะทัสสะ ขอาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสามัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธินันตาลิกัญญามหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐาวิธานุ นิพพุติงพุจมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนาทีสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุหิชันธานิพันติทีลายะทายัมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัตอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชา อัตตาทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนามาโลสหพัมโมนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานาตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปารมะปารายมาอิติกิรายมาปิตากะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการะปริวิตาเกนะมาทิฏฐินิชานาคันติยามาภปรูปตายมา สะมะโนโนคารุยะถาตุเมหิอัตนาวะชเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตตุเมหิอะ ปะชะเหยถายะถาตุมเหอัตนาวะชเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วินโยปัสสัทธาอิเมธัมมาสมตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวตันติอัตตุเมหิอุปสัมปชาวิหาเรยถาติ บทที่สิบห้าบทสวด อุปเนยสูตรอุปนียติชีวิตมะปมายุงชลูปนิตสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราถสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมะปมายังชลูปนิตสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชเหสันติเปโคโยทกายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปสัสสะสุขายโหติยัง ชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวลักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจติธัมมจารีสาเพสังขารานิจาติยะถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยาสาเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยาสาเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยา บทที่สิบสี่บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกถานะเมเกทุติยังอหุตากิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยอปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปปาตานิวนานิจาอารามรุขจิตยานิมนุสาพยตาจิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังคัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทางทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัทังขิกังทุกขูปสมาคามินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเถรตคาถาอติตังนานวาขเมยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตตีตัมปะหีนันตังอัปปัน อัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุภูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุปรุงเถิดอัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกาลโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนและกลาง ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหาปัจเวคณปถะแปล ชราธัมโมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกลิสามีกัลยาณังวาปปากังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขา พยาปตตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุ สัทธายะสีลังลาขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนาภวันตุปุจิตาโสทิงกโลนเตทาวิหารมันตะเลเทลาจามัชชา นาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสลาสัปปนาภูตาภวันตุปูจิภวันตุ สัปปนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสัพเพปิทุกขสากลุนตุสังขยังทตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายาจะหิตายาจะอัมเหระคโตสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพ สัพพปฏิทานคาถาแปล หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเสปุญญาสิทานิกตาสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยสัทธาเมจายะทิทาวาอัญเยมาชตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโลกาลา สังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสุงนิเว เทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมาปทันจะปปนตุเตสาสาชิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้ขอให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดจงอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิ